ถือว่า EP นี้เนาะเริ่มเลยที่ว่าหลังจากที่เข้าไปสมสัมผัสบรรยากาศทำเกียร์ลการวิธีของชีวิตผู้ที่เอาขี้เกียรอยู่นี่ออกมาจำหน่ายเป็นฟุ้นสีาภาพของเขาเนาะเอออันนี้ก็แม่นทางทีมงานของพวกเขาเลยนี่เนาะก็ได้เดินทางหลังจากที่ว่าได้ไปส่มเบ้องบอลที เอาขี้เกียจแท้ๆโดยกงเลยเนาะข้าพเจ้าไปสัมผัสมาโดยตัวเองถือว่าดุมด้วยผู้ดังตัวเองเลยว่าเมียนแท่ละขี้เกียจละนี้เนาะเอาถือว่าอีพีนี้เนาะข้าพเจ้าก็ยักแนะนําเลยว่าผู้ไหที่อยากมาสมมาเที่ยวตองมาติโตผัวพันกับผู้ฮับปิซอฟหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าเมืองเนาะนี่ผู้ลงไปกอนเจ้าเมืองเมืองเฟืองเนาะที่ว่า ูเพือนอาสามาที่เวเป็นไกด์นำเที่ยวให้ในเที่นนี้เนาะเอ้าถือว่าได้ภาพบ,บรรยากาศอันสวยสดงดงามเมื่อสู้ทานผู้สมอาถือว่านี่แหละเนาะสนับสนุนโดยน้ำดื่มกาหัวเสือถ้าบุาเสือต้องหองเนาะพี่น้องนี่ข้าพระเจ้าเอง ข้าพเจ้าเป็นภูนำพาเที่ยวเองเนาะในทริปนี้ถือว่าหาะได้งนะี้ภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะหาสมะได้งนะอ่าถือว่าหัาสชมนำกันตอนถือว่าตอนกลับแล้วเนาะวันนี้เนาะสำเร็จละนในการเข้าเที่ยวสมทํำเกียร์ผาหลวงที่พันเอินอยู่บ้านโนนหินแฮทําำเกียร์ผาหลวงเน,ะน,งนา,นานะ ความสวยสดงดงามหาที่ใส่บได้อีกแล้วพี่น้องความงามแบบนี้หาซื้อกับบได้พี่น้องเลยต้องได้มาสัมผัสเองอนี่เจ้าภาพใ,ใจดีเป็นผู้ไกด์นำเที่ยวในืันนี้เนาะต้องขอขอบใจทางไอ้คำไพ่อ่ะอันนี้ทีมงานเขาอะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ EP นี้เพื่อเป็นการเดินทางกลับก็จะท่ายทำไปเรื่อยๆุนเจานะ โห้หนทางลุกลังพี่น้อในงใช่ใ้ามากเ,เนี่ยใแวนี่ทีมงานผู้หยิงก็มาเด้อพี่น้องผู้หยิงก็มาฮอจอดถึงกําลังเอนี่หัวหน้าหยามหัวหน้ารักษาวามปอดไัยห้าดบานหาถ่าเด้พี่น้งองหวน้ายาม <laughs> <laughs> หัวกั <laughs> นได้ขึ้นาทาง้าทเด้ออันนี้มันเฮียบไปเทเลยว่ะ เดี๋ยวยโยกนี่น่ะเขานี่นะส่เขวามามาตั้งเจอยมายูด้วยนอ้าขอจบเท่านี้เนาะ